ครับผมครับ สวัสดีครับ มาปะกับหนานเป๋นะครับ สาม อ. นะครับ อาทร ไม่มีความดีใดไม่มีค่า แม้เพียงเสี้ยวดอกหญ้าหรือเศษฝุ่น ทุกความดีโอบเอื้อเกื้อการุณ ช่วยค้ำจุนสังคมไทยให้ร่มเย็น อดทน จงอดทนยิ้มรับกับทุกสิ่ง ทั้งความจริงความเท็จอย่าเข็ดหนา อะไรเกิดก็ต้องเกิด เปิดอุรา เป็นบทเรียนศึกษาทุกท่าที อภัย ถ้าไม่มีการให้อภัยผิด และไม่มีคิดที่จะลืมซึ่งความหลัง หาสามัคคียากลำบากจัง ความเผลอพลั้งมีทั่วทุกตัวคน ครับผมครับ สวัสดีครับ